Franchise Award 2020 1. นพรัตน์20 ที่มีจุดเด่น คือสินค้าหลากหลายแต่ราคาเดียวทั้งร้าน 2. I do for ไอเดีย ผู้นำเข้าและจำหน่ายเครื่องพิมพ์ภาพลงบนวัสดุ แฟรนไชส์ที่เติบโตในธุรกิจออนไลน์ 3. ใจแอนลูกชิ้นปลาระเบิดเถิดเทิง เน้นลงทุนง่ายและเป็นแฟรนไชส์ที่ได้รับรองมาตรฐานจากกระทรวงพาณิชย์ 4. เตี๋ยวเรือต่อชาม ชูจุดเด่นเรื่องของน้ำซุปและน้ำปรุงสำเร็จรูป คาดว่าจะมาแรงในปี 64 5. ซูโม่ลูกชิ้นปลาระเบิดพุงแตกจุดเด่นคือมี 8 แพ็กเกจให้เลือกราคาลงทุนตามความเหมาะสม 6. ร้านน้องฟ้าเซอร์วิสธุรกิจสารพัดบริการลงทุนต่ำคาดว่าจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ 7. อู้ฟู่ลูกชิ้นปลาเยาวราช ลงทุนหลักหมื่นก็พร้อมขายได้ทุกทำเล 8. เอ็มมิลนมสดแท้ 100% แฟรนไชส์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่มีวัตถุดิบหลักจากนมสดแท้ 9. แมทโฮมแฟรนไชส์การศึกษาที่มีระบบการเรียนแบบตัวต่อตัว 10. ต่อเนื้อย่างอีกหนึ่งแฟรนไชส์น่าสนใจ ลงทุนน้อยขายดีในทุกทำเล